ถ้าพูดถึงตลาดทรัพย์สินเมืองสุพรรณบุรีค่ะ มีอายุเก่าแก่ยาวนานร้อยกว่าปีแน่นอน แต่สิ่งสำคัญค่ะที่นี่นับว่าเป็นแหล่งกำเนิดของบุคคลสำคัญในเมืองสุพรรณบุรีอีกมากมาย แต่ก่อนที่เราจะเข้าไปดูว่าบ้านนี้เป็นบ้านของบุคคลสำคัญท่านใด
ครับ
ตอนนี้เราแวะมากันที่ร้านนี้นะคะ ร้านนี้ก็คือร้านข้าวหมูแดงเรือเมค่ะ ซึ่งเป็นถิ่นกำเนิดอีกแห่งหนึ่งของตลาดทรัพย์สินเหมือนกันเพราะอยู่มายาวนานหลายสิบปีเหมือนกันนะคะผอคะตอนนี้เป็นยังไงบ้างสำหรับร้านนี้ดูบรรยากาศรอบๆแล้ว
ครับเราย้อนตำนานท่าเรือเมแดงของเมืองสุพรรณนะครับแล้วก็ตลาดทรัพย์สินแห่งนี้ก็ร้อยกว่าปีนะฮะเราก็มาดูว่าบุคคลสำคัญที่เกิดที่นี่เขากินอะไรกันเขาทานอะไรกันนะครับเราก็มาดูว่าเนี่ยตลาดทรัพย์สินเนี่ยมีข้าวหมูแดงที่ว่าอร่อยนะลุงหมูนะ
ครับ รสยอดเยี่ยมครับ
แล้ว ยอดเยี่ยมใช้ได้เลยแล้วก็ร้อยกว่าปีนะครับส่วนนี้เนี่ยความเป็นมายังไงเนี่ยอยากจะให้คุณหนึ่งได้สัมภาษณ์กับเจ้าของร้านเองเลยครับผม
สองท่านค่ะ
สวัสดีค่ะค่ะ
ข้าวหมูแดงร้านนี้ถือว่าเป็นร้านเก่าแก่ที่อยู่มาตั้งแต่สมัยเรือเมแดงตรงนี้ตอนนั้นสภาพ
ค่ะ ค่ะค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะสำหรับตลาดทรัพย์สิน
อ่าตอนตอนนั้นก็เป็น
สมัยเราไปบ้านไม้อ่ะ
บ้านไม้ บ้านไม้ทั่วไปอย่างเงี้ยเป็นห้องแถวทั่วไปอย่างเงี้ย
นี่ปลูกมาห้าสิบปีเองเนี่ยตึกเนี่ย
นี่พวกตึกมาใหม่เนี่ยห้าสิบปีแล้วค่ะ
สมัยเราไปบ้านไม้
ค่ะแต่ว่าตัวฉันเนี่ยนะคะพวกบ้านเนี่ยเขาเป็นคนที่นี่เป็นเกิดที่นี่นะคะตัวฉันเนี่ยเป็นสะใภ้มาขายแทนนะคะ
ค่ะ
มามาที่หลัง ค่ะ
ร้านนี้กิมแจ้
ค่ะของอากง
ค่ะอ๋อชื่อชื่อคือชื่อของ
ของอากง ชื่อ
ยี่ห้อ
ชื่อยี่ห้อของอากงเลยค่ะมาจากเมืองจีนเลยค่ะ
อ๋อ ค่ะอ๋อขายมากี่ปีแล้วคะถ้ารวมตั้งแต่สมัยอดีตจนถึงปัจจุบันนี้
ค่ะ กี่ปี
เป็นร้อยปีไหมคะ
ไม่
ไม่ไม่
เนี่ย
ถึงไง
ถึงอะค่ะเจ็ดแปดสิบปีอะค่ะได้
เจ็บ เจ็บเจ็บไปสิบปี
อร่อยอร่อย รสชาติมันแตกต่างที่อื่นมาก มันจะอมมันจะมีหวานหวานแล้วก็เปรี้ยวเปรี้ยวแล้วก็มีกลิ่นพะโล้ ข้าวหมูก็จะกรอบ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกุนเชียง
เดี๋ยวนะคะ
กุนเชียงไม่เหมือนกับจากที่อื่นนะเพราะเขาทำเอง นิ่ม ข้าวก็นุ่ม อร่อยมากครับ เดี๋ยวดูช่องหนึ่งบรรยากาศ